หมัดหนักโคราช ฉลาดลพบุรี ท่าดีชัยยา ไวกว่าท่าเสา ครบเครื่องพละศึกษา หนึ่งในห้าของมวยไทยห้าสายที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศและระดับสากล อีกทั้งยังเป็นทางมวยที่มีชื่อเสียงที่สุดของภาคเหนือ เห็นจะเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากมวยท่าเสา ซึ่งมวยท่าเสาเป็นมวยที่ขึ้นชื่อเรื่องของความว่องไว ทั้งหลบไว รุกไว และถือเป็นมวยของวีรบุรุษอย่างพระยาพิชัยดาบหักที่มีกลยุทธ์เป็นทั้งมวยอ่อนและแข็ง สามารถปรับตามสถานการณ์ได้ในทุกรูปแบบ
มวยท่าเสานี่ที่จริง ที่เขาบอกไวกว่าก็คือว่าการเข้าออกมวยเนี่ยนะมันมีการลุกกับการรับเนาะ การลุกการรับ มวยท่าเสาเวลาจะเวลาจะเข้าทำหรือจะจดเขาเรียกจดมวยเนาะ เขาจะ ไม่ยืนเท้าเต็มอย่างเงี้ยเขาจะจดจด เท้าย่องย่องอย่างเงี้ยประมาณนี้เพราะว่าสามารถจะออกเคลื่อนไหวซ้ายขวาได้ นะแล้วการการเตะ เขาเรียกเตะสองชั้นนะเนาะนั่นแหละเขาเรียกว่าไวกว่าท่าเสาคือยกเท้าครั้งเดียวแต่สามารถเตะได้สองชั้น และก็มวยท่าเสานี่จะไม่กลัวเรื่องการประชิดวงใน หมัดเท้าเข่าศอกจะใช้ออกด้วยอัตโนมัติได้เลย ไม่กลัวเจ็บประมาณนั้นนะแต่ว่าการเคลื่อนไหวตัวนั้นจะต้องเป็นมวยที่ตัวอ่อน เพราะว่าไม่แข็งกระด้างจะทำให้การเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นออกทั้งซ้ายทั้งขวา
ปัจจุบันมวยท่าเสาได้มีการสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทายาทตระกูลเลี้ยงประเสริฐทั้งชายหญิง ต่างให้ความสำคัญและตั้งปณิธาน ที่จะสืบสานตำนานมวยท่าเสาให้คงอยู่คู่จังหวัดอุตรดิตถ์และอยู่คู่ประเทศไทยสืบไป
หนูชอบมวยตอนแรกก็คือไม่ได้อะไรแล้วเห็นแต่ก่อนเนี่ยค่ะ ปู่หลองเขาซ้อมพวกพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นเห็นทุกครั้งก็ไปนั่งดูไปนั่งชอบคราวนี้คืออยากลองต่อยอยากลองเตะกระสอบคราวนี้ก็คือลองซ้อมลองหัดซ้อมลองเตะลองต่อยค่ะคราวนี้ก็เลยแบบชอบติดเลยค่ะ ภูมิใจนะคะที่หนูได้มาใช้หนึ่งก็คือภูมิใจก่อนก็คือได้มาเป็นลูกปู่หลองตอนแรกหนูคือหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะตอนเด็กพอตอนโตมาคือเออปู่เราเป็นคือเป็นคนสมัยก่อนนะที่ชอบมวยเป็นมวยมาสืบสืบสืบเรื่องมาตั้งแต่แต่ก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ และเป็นความภูมิใจที่ว่าเราอะ ชอบมวยอยู่แล้ว แล้วเราได้มาใช้เลี้ยงประเสริฐใช้นามสกุลเลี้ยงประเสริฐใช้นามสกุลของปู่ของทวดเราแล้วเราก็แบบอยากจะรักษาวัฒนธรรมของเลี้ยงประเสริฐ ยืดยืนยาวแบบสืบสืบไปเรื่อยๆเลยค่ะ คือไม่อยากให้หมดสิ้นไปหนูจะหนูจะเป็นคนสืบต่อไปไงค่ะค่ายมวยเลี้ยงประเสริฐ
และด้วยมวยไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย ที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม รัฐบาลจึงมีนโยบายส่งเสริมมรดกทางภูมิปัญญามวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อสืบสาน รักษา พัฒนาต่อยอด ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับประชาชน และประเทศชาติ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ขานรับนโยบายดำเนินการจับมือกับทุกภาคส่วน ผลักดันมวยไทยท่าเสาสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้มีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลก
ภูมิปัญญามวยไทยพระยาพิชัยดาบหักและมวยท่าเสานะครับเรามีการบรรจุมวยไทยพระยาพิชัยดาบหักและมวยท่าเสานะครับเข้าสู่หลักสูตรท้องถิ่นของสถาบันการศึกษาทุกแห่ง จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงให้เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหรือมหนึ่งทุกคนได้เรียน นอกจากการถ่ายทอดแล้วนะครับ ในแต่ละปีเรามีการ จัดงานมหกรรมมวยไทยพระยาพิชัยดาบหักและมวยท่าเสาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับก็สถานที่ที่เราจัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักนอกจากนั้นนะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเราได้ย้ายไปจัดที่วัดใหญ่ท่าเสานะครับซึ่งเป็นเป็นสำนักมวยแห่งหนึ่งตั้งแต่สมัยอยุธยาที่ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักเคยไปเรียนมา
นับว่ามวยไทยเป็นปรากฏการณ์ซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลได้ประชาสัมพันธ์ให้เผยแพร่สู่ระดับนานาชาติ มุ่งผลักดันสนับสนุนอุตสาหกรรมมวยไทยในเวทีโลก เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับคนไทยในระยะยาว คมเดชพลสว่างถ่ายภาพศศิพิมลคำสุขดี ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน